วิธีการค้นหาสิทธิบัตรที่มีอยู่แล้ว ค้นหาได้จากที่ไหนล่ะ เพราะมันทั้งโลกใบเดียวต้องว่าเขาบอกว่ามันต้องเป็นงานใหม่ที่ต้องไม่ซ้ำกับคนอื่น เข้าใจใช่ปะคำถามคืออ้าว แล้วเราคิดอยู่เนี่ยเราจะรู้ได้ไงเราว่า ซ้ำหรือเปล่า เข้าใจปะอาจารย์ก็ไปทำการรวบรวมมาครับว่าบนโลกใบนี้นะ โดยส่วนใหญ่ เวลาจะค้นหาสิทธิบัตร เราต้องการจะจด patent หรือจดสิทธิบัตรอ่ะ ควรจะไปสืบค้นที่ไหน เว็บแรกคือกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ IP ก็คือ Intellectual Property Thailand .go.th ก็คือกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็จะมีคลัง database เนาะของทรัพย์สินทางปัญญาที่จดไว้ ที่เป็นสิทธิบัตรเนาะที่จดไว้ อันที่สองอันนี้ระดับที่เป็น World Intellectual Property Organization อันนี้ระดับโลกเลยทั้งโลกใบนี้เราไปดู database ของเขานะ WIPO นะครับ ก็ไปดูได้ หรือเป็น USPTO ก็คือ United States Patent and Trademark Office ก็คืออันนี้ของสหรัฐอเมริกา Patent ของสหรัฐอเมริกา อีกอันนึงเป็น European เนาะ EPO European Patent Office นะครับ ก็คือโซนของยุโรป แต่ความจริงลิงก์เว็บแต่ละเว็บส่วนใหญ่ก็จะมีของโซนนั้นๆเนาะ แล้วก็โซนของโลก อาจารย์คัดมาให้อยู่ประมาณ 4 เว็บหลักๆ เราสามารถไป survey สิ่งเหล่านี้ได้เนาะ สมมติว่าในอนาคตเนาะ เราต้องไปดูแลธุรกิจกับคนที่คิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วเราเป็นคนที่ต้องมาดูในเรื่องของสิทธิบัตรเหล่านี้ว่าให้มันซ้ำหรือไม่ซ้ำคิดมาแล้วมันเหมือนหรือไม่เหมือนเนี่ย ก็สามารถไป search ค้นหา database จาก 4 เว็บเหล่านี้ได้เนาะว่าเขาเคยมีคนทำมาหรือยัง อะไรเงี้ยเป็นการ research ไปในตัว แล้วก็จะมาปรับให้เหมาะสมเพื่อจะไปจดสิทธิบัตรได้ แต่ว่าคุ้มครองมากสุดเนาะ20 ปีเนาะสิทธิบัตรแบบการประดิษฐ์นะครับ ที่เหลือคุ้มครองลดหลั่นมาเป็น 10 ปีกับ 10 ปีเนาะแล้วแต่ก็คือสินค้า 1 ตัวครับ เราจดสิทธิบัตรได้หลายแบบ เช่น จดสิทธิบัตรที่เป็นการประดิษฐ์กับจดสิทธิบัตรการออกแบบคุมไว้ก่อนแต่ละด้าน เข้าใจใช่ไหมจดไว้สิทธิบัตรการออกแบบไม่ได้คุ้มครอง concept เนาะไม่ได้คุ้มครอง storyboard เนาะพอมันออกแบบ Product สมมติออกแบบผลิตภัณฑ์มาอยู่ที่การเขียนของเราว่า เราต้องการความคุ้มครองแบบไหน อันนี้คือเป็นตัวอย่างของสิทธิบัตรนะครับ ดังนั้นประโยชน์ของสิทธิบัตรที่เราบอกหลาย ๆ อย่างแล้วคือปกป้องเทคโนโลยีของเรา การผลิตขายหรือนำเข้าเทคโนโลยีตามสิทธิบัตรที่เรามีเราเป็นเจ้าของอะ่ะสร้างความได้เปรียบเหนือคู่แข่งเนี่ยทะลุของตัวธุรกิจเลย เพราะว่าช่วยให้เราเป็นครองโลกเนาะเจ้าตลาดเจ้าเดียวในตลาดที่เป็นเทคโนโลยีที่มีสิทธิบัตรของเราเอง เวลาเราจะโม้ตามแบรนด์แล้วเนาะเป็นหนึ่งเดียวที่จดสิทธิบัตรตัวนี้ได้ อะไรเงี้ยมันจะทำให้มีภาษีมากขึ้นเวลาล่อให้ลูกค้ามาสนใจแบรนด์เราอะและต้องการจะซื้อสิ่งประดิษฐ์ของเรา ฟ้องร้องเอาเงินได้ครับ สิทธิบัตรนี่คือหาเงินให้เราด้วยนะ โดยการฟ้องร้องจากผู้ละเมิด ซื้อขายแลกเปลี่ยน เป็นสิ่งยืนยันสิทธิ์เพื่อใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี ขยายควบรวมกิจการสำหรับหาพันธมิตรนักลงทุนโดยการใช้สิทธิบัตรเนาะเพื่อโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ เพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจ สิทธิบัตรก็จัดเป็นทรัพย์สินประเภทหนึ่งเนาะไม่ได้มีตัวตน แต่ว่ามันเพิ่มมูลค่าทางบัญชีให้กับบริษัทได้ก็คือทรัพย์สินทางปัญญาแหละ สร้างวัฒนธรรมขององค์กรนวัตกรรม เป็นเครื่องมือกระตุ้นให้คนในองค์กรเราเนาะช่วยกันคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ บางครั้งแบบบริษัทที่มีหัวก้าวหน้าสมัยใหม่เขาจะแบบเฮ้ยช่วยกันคิด product หน่อยดิ ถ้าคิดได้เนาะเดี๋ยวให้หุ้นเลย เดี๋ยวแบ่งเปอร์เซ็นต์เลย เดี๋ยวเราส่งเงิน support บริษัท backup ตัว Product นี้เลย และดันพนักงานคนนั้นน่ะเป็นเจ้าของแบรนด์เลย อะไรเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยพนักงานก็จะมองว่าไม่ได้เป็นลูกจ้างแล้ว มีความเป็น entrepreneur เนาะเป็นเจ้านาย เป็นผู้ประกอบการ ก็อยากจะมีไฟแรงสูงเนาะ มาทำงานไม่ได้แค่รับเงินเดือนเนาะ แต่ถ้าเราสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เราสามารถเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทได้เนี่ย ก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมขององค์กรไปได้ ถ้า CEO มีหัวก้าวหน้าหรือเจ้าของมีหัวก้าวหน้าแบบนั้นเนาะ อนุญาตให้ผู้ใช้ อนุญาตให้คนอื่นใช้ได้ ก็คืออาจจะนำสิทธิบัตรมาให้คนอื่นใช้เนาะ แลกเปลี่ยนกับส่วนแบ่งรายได้อะไรก็ว่าไป นี่คือเป็นประโยชน์ถ้าเราจดสิทธิบัตรเนาะ